ไม่เจอกลับบ้านแล้ว
ครับ
ไม่เจอกลับบ้านไปอยู่กับคุณลุงเลย
ไปอยู่กับคุณลุงเลย ถ้าดื้อไปอยู่กับคุณลุงเลยพ่อค้านอนหลับไปแล้ว ดูพ่อค้านอนหลับไปแล้วครับ <laughs> พ่อค้าจะขึ้นมาทำกับข้าวได้หรือยัง ได้แล้วพ่อค้าตื่นแล้วมีแรงทำกับข้าว
สวัสดีครับ วันนี้น้องแผ่นดินและแม่ แล้วก็น้องน่านน้ำนะครับ มานั่งเล่นปิกนิกที่ริมทะเลนะครับ วันนี้น้องแผ่นดินก็จะไม่ลงเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าวันนี้
แรงมากเลย
คลื่นลมแรงมากนะครับ อันตรายสำหรับเด็กๆนะครับ
น้องแผ่นดิน
น้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆมาเล่น ขายของกันนะครับทำอาหาร
มีอะไรครับเนี่ย
มีอันนี้ด้วย
มีอันนี้ด้วยเอาให้เพื่อนดูซิมีอะไร
มีอะไรครับบอกเพื่อนๆสิ
มีข้างในมีค่ะ
เดี๋ยวแม่แกะให้ครับน้องไปได้ขยับไปก่อนเร็ว
แกะเลย
ตรงนี้ไว้วางของ วันนี้น้องแผ่นดินจะทำอะไรเล่นอะไรครับ
เล่นแฮมเบอร์เกอร์
เล่นแฮมเบอร์เกอร์ใครจะเป็นคนขายวันนี้ แผ่นดินเป็นคนขายใช่ไหมครับ
นะคะ
น้องแผ่นดินก็จะเป็นคนขายของนะครับวันนี้
เดี๋ยวแม่แกะให้ก่อน
จะทำกับข้าวให้น้องน่านน้ำนะครับ
คนขายมานั่งตรงนี้ครับ คนขายมานั่งตรงนี้คนหลังขาย ถอยหลังหน่อยเร็ว มีเตาแก๊สเอาไว้ทำกับข้าวนะคะ มีถ้วย มีกระทะอยู่กับน้องน่านน้ำน้องน่านน้ำเอาอันนี้ขนม เอาแผ่นดินขายอะไรเอ่ย ขายอะไรครับ
ขาย
ขายอะไรเอาขายอะไรครับ มีเตาแก๊สด้วย พ่อค้าอยู่ไหมเอ่ย
ไม่มี
พ่อค้าอยู่ไหม อ้าว พ่อค้าขายอะไรครับ อ่ะ น้องน่านน้ำมาขอซื้อหน่อยครับ น้องน่านน้ำขอซื้อแฮมเบอร์เกอร์1 อัน ใส่จานหน่อยครับ ใส่จานไปให้น้องหน่อย จานอยู่ตรงนี้ ทำแฮมเบอร์เกอร์1 อัน
เราอยากระบายสี
ไม่มีระบายสีครับ อันนี้เป็นอันตักแบบนี้ลูก แฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ตัก อันนี้แม่จะขายให้ดูน้องแผ่นดินเอาอะไรครับ
เอาอันนี้ค่ะ
พับก่อน ปิดฝา ปิดฝา ฝาไว้ อ้าว กลับก่อน กลับแล้ว ปิดฝาอีกรอบนึง เอาแผ่นดินครับไหนขายอะไรเอ่ยวันนี้
ไข่นี้ค่ะ
ขายอันนี้ครับ
นี่เด็ก
นี่เตาแก๊สอันนี้ ตั้งแล้ว มีอะไรขายบ้างเอ่ย มีกุ้งโดนัทไหมครับ มีอะไรบ้างครับ
นี่มีแต่แคบหมู
มีแคบหมู น้องน่าน้ำกินน้องน่าน้ำมีเด็กแอบขโมยกินขนมแล้ว เอามาให้พี่แผ่นดินทำก่อนน้องน่าน้ำเอาฝาหม้อไปถือ พี่แผ่นดินไปเอาอะไรมาเอ่ย เอาแคบหมูเหรอครับ เอาแคบหมูหนึ่งจาน
ป้า
แคบหมูกี่บาท แคบหมูกี่บาทครับ แคบหมูกี่บาทพ่อค้านอนหลับไปแล้ว ดูพ่อค้านอนหลับไปแล้วครับ <laughs> พ่อค้าจะขึ้นมาทำกับข้าวได้หรือยัง ได้แล้วพ่อค้าตื่นแล้วมีแรงทำกับข้าว แคบหมูอยู่ไหนเอ่ย แคบหมูอยู่ไหนครับ น้องก็กำลังเปิดแก๊ส ร้อนหรือยัง
ยังไม่ได้รอ เอาได้
ยังไม่ได้ร้อนเอาอันนี้ใส่ก่อน อันนี้น้องแผ่นดินทำอะไรครับ
เอาวันนี้มา
อันนี้มาทำอะไร
เอาวันนี้ครับ
เอามาทำอะไรครับโอ้ยน้องน่านน้ำจะไปทำของพี่แผ่นดินลูก น้องน่านน้ำไม่ทำครับน้องน่านน้ำมาถืออันนี้รอ น้องน้ำถือจานรอ เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วใส่จานอยู่ไหนเอ่ยใส่จานเลย อ้าวไม่ดู โอ้เขาทำยังไงนี่เดี๋ยวลูกอันนี้กี่บาทครับ
ใช่ครับ
ขนมแม่ตกแล้ว โอ้เขาเสิร์ฟกันอย่างนี้เลยนะคะ
ขนมแม่จี
กี่บาท
บาท
จ่ายเงินหรือยัง
เจ็ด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 
จ่ายเงินหรือยัง กี่บาทในเงินน่ะ
กี่บาทครับ
ให้แม่จ่ายไหม เงินแม่จ่ายเงินครับ กินแล้ว อ้าว
น้องแผ่นดินทำขนมเค้กให้คุณพ่อหน่อยครับ
พ่อค้านอนหลับอีกแล้วนะพ่อค้านอนหลับแล้วพ่อค้าง่วงนอน <laughs> พ่อค้าไม่ได้นอนกลางวัน
เอาพ่อค้าครับเอาเค้กสตรอเบอรี่
พ่อค้าตื่นแล้ว
เอาเค้กสตรอเบอรี่ครับ
เค้กสตรอเบอรี่
เค้กสตรอเบอรี่ให้คุณพ่อกันแล้ว
เขาเสิร์ฟไหมเตาแก๊สเหรอลูก
กะกะ
พ่อค้าแอบไปนอนอีกแล้ว ตื่นแล้วยังพ่อค้าตื่นแล้วยัง
เราได้
น้องน่านน้ำจะทำเองแล้วน้องน่านน้ำจะทำเองแล้วน้องน่านน้ำทำอะไรน้องน่านน้ำจะทำข้าวต้ม น้องน่านน้ำจะทำข้าวต้มเตาแก๊สอยู่ไหนเอ่ยเตาแก๊สอยู่ตรงนี้ ปิดฝาหม้อ น้องน่านน้ำปิดฝา ข้าวน้ำปิดแล้วลูก ปิดฝาหม้อ
ได้ยินนะ
นี่ง่ายสุกเรียง ทำข้าวต้ม เอาข้าวต้ม ทำให้ใครเอ่ย
ทำให้แม่
ทำให้แม่เอาข้าวต้ม1ถ้วย เอาข้าวต้ม5 บาท
อะไรครับ
เอาข้าวต้ม5 บาทครับ
น้ำ
น้องน่านน้ำเป็นคนซื้อน้องน่านน้ำอย่าไปกวนพี่แผ่นดินน้องน่านน้ำมานั่งรออยู่ตรงนี้ครับ
เอาข้าวต้มให้น้องน่านน้ำถ้วยหนึ่งครับ
ข้าวต้มอยู่ไหนเอ่ย
เอาพ่อค้าเอาข้าวต้มให้น้องน่านน้ำถ้วยหนึ่ง
ข้าวต้มน้องแผ่นดินเป็นแบบนี้นี่เอง
อาขายกี่บาทครับ
กี่บาท กี่บาทครับ
เอาให้แม่
เอาให้แม่กี่บาท
เอาให้แม่ป้อนน้อง
เอาให้แม่ป้อนน้องน้องน่านน้ำกินแล้วงำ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 
แม่ป้อนน้องเนี่ย
แม่ตะเกียบนี้เป็นไร
เสร็จแล้ว เตาแก๊สนี้มันเป็นไรมันกินไม่ได้น้องน่านน้ำกินงำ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 
เตาแก๊สอยู่ไหน
แม่ต้องจ่ายเงินไหม แม่ต้องจ่ายเงินแผ่นดินกี่บาท
ไปครับไปต่อใจเลย
ไหนเงินจ่ายเงินแม่หรือยัง <laughs> ร้านนี้ดีนะคะได้กินแล้วก็พ่อค้าจ่ายเงินให้ด้วย น้องน่านน้ำเอาอะไรครับบอกพี่แผ่นดินเร็ว
เอาโต้
น้องน่านน้ำเอาก๋วยเตี๋ยว
ทำก๋วยเตี๋ยวให้น้องเลย
ทำก๋วยเตี๋ยวหน่อยได้ไหมครับ เอาหม้อพี่แผ่นดินก่อนเอาฝาหม้อให้แผ่นดินไปปิดด้วยน้องน่านน้ำถือจานรอน้องน่านน้ำถือจานรอพี่แผ่นดินเลย ปิดฝาไม่ได้ <laughs> ปิดฝาได้ไหม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสิร์ฟทั้งกระทะโอ๊ยมันหกกินไม่ได้แล้ว น้องแผ่นดินเสิร์ฟใส่อะไรน้องแผ่นดินเสิร์ฟใส่เขียง ให้ใครกินครับ
ให้แม่ป้อนน้อง
เอาให้แม่ป้อนน้องเอาน้อง กี่บาท
กี่บาท
จ่ายเงินใคร น้องแผ่นดินจ่ายเงินแม่อีกแล้วนะคะพ่อค้าจ่ายเงินน้องอยากได้อันนี้ใช่ไหมน้องอยากได้เตาอบนะคะเอาไว้อบไก่เอาเตาอบวางตรงไหน
ด้วย นี่
เตาอบ
มันคือกระทะไฟฟ้าครับแม่น้องแผ่นดินบอก
อะ ไหนหั่นก่อน เขียงไปไหน น้องแผ่นดินจะหั่น ทำอะไรครับสับมะละกอทำส้มตำแล้ว เอาส้มตำปูปลาร้าหนึ่งจะไม่ออกเลย
ไม่ออกเลย อะไรไม่ออก
หั่นไม่ออกครับ หาอะไรเอ่ย
อาหารนี่ของใส่
อาหารของใส่
อ้าว
เอาใส่เสร็จแล้ว
น้องน้อยกระจาย เป็นคนทิ้งนะ
ครับ
ไม่ต้องกลับบ้านแล้ว
ครับ
ไม่ต้องกลับบ้านไปอยู่ กับคุณลุงเลย
ไปอยู่กับคุณลุงเลยถ้าดื้อไปอยู่กับคุณลุงเลย
เอาแม่น้ำอยู่กับคุณลุง
ครับ ครับ ทำใส่อะไรต่อทีนี้
เอาซอสครับ น้องอยากเอาซอสครับ
เอาช้อน เอาช้อนนะคะเอาช้อนดูสิน้องแผ่นดินจะทำอะไรให้เพื่อนๆกิน
เอาให้น้องกิน
เนาะ เอาให้น้องกินเอาให้น้องน่านน้ำกิน
แม่
น้องน่านน้ำใจเย็นๆครับเดี๋ยวพี่แผ่นดินทำให้
ไม่ขายเลยนิดนอน
ไม่ขายอ่ะพ่อค้านอนแล้ว ของยังขายไม่เสร็จเลยพ่อค้านอนอีกแล้วเรียกแผ่นดินสิพ่อค้า พ่อค้าขายของก่อน ขายอะไรอีก นอนอีกแล้ว
จะไปกลับบ้านคะ
แผ่นดินจะไปไหนนะครับ
กลับบ้าน
แผ่นดินกลับบ้านแล้วนะคะ
อยากกินข้าว
น้องแผ่นดินอยากกินข้าวแล้ว
น้องแผ่นดินก็หิวข้าวแล้วนะครับ อยากกลับบ้านแล้ว ก็วันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ น้องแผ่นดินบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายน้องแผ่นดินบ๊ายบายเพื่อนๆด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้น้องแผ่นดินก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามน้องแผ่นดินด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
ไป